บุรีรัมย์ครับวันนี้ชุดสีขาวนะครับจะเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมครับบุกจากซ้ายไปขวา อุ่นเครื่อง pre-season นะครับฤดูกาลนี้จะเปิดช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะครับอู้แล้วเปิดมานี่ได้รู้ก่อนเลยครับธนกฤษปาดเข้ามา หนึ่งศูนย์ ไหมเรียบร้อยครับโอ้โหกี่วินาทีครับสิบสอง สิบสามวินาทีแต่ว่ามีธงล้ำหน้าก่อนหรือเปล่าไม่ล้ำด้วยนะครับ หนึ่งศูนย์ ไปเรียบร้อยครับสำหรับบุรีรัมย์ครับ
แต่อย่างที่บอกว่าเนี่ยครับมีธงครับอ่าแล้ว
โอ้โห แต่จริงถ้าดูตามสายตาครับโอ้โหตรงนี้นี่ ช็อตเนี้ยก้ำกึ่งครับตรงเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรครับต้องดูช็อตที่ธนกฤษหลุดไปครับว่าล้ำหรือไม่ล้ำนะครับต้องย้อนไปเช็คช็อตของธนกฤษโชติเมืองปักนะครับ คู่แข่งเขี่ยบอลปุ๊บเสียประตูปั๊บ โอ้และยืนยันได้ประตูครับ หนึ่งศูนย์ ครับ กัปตันทีมครับสุภชัยใจเด็ดครับโอ้โหสิบกว่าวินาทีครับยิงเร็วจริงๆ
เอาละครับออกนำหนึ่งศูนย์แล้วนะครับประมาณสิบสามวินาทีเท่านั้นนะครับ
กันลงนะครับเพราะว่าแมตช์การแข่งขันเยอะนะครับดูตรงนี้ครับ
ถัดมาเหลี่ยมนี้ครับดูไม่ชัดอยู่ดีนะครับ
เหลี่ยม <laughs> คือดูคือดูมุมที่มันดูยากนะครับ
ครับ
แต่ว่าทาง วี เอ อาร์ ครับก็เช็คมาเรียบร้อยนะครับยืนยันเป็นประตูให้กับทางฝั่งบุรีรัมย์โอ้วรุษนี่ไม่ต้องเซฟเลยครับ ยังไม่น่าจะตั้งลุ้นทำประตูนะครับสตอโควิช ชินภัทร ให้กับสุภชัยครับดูเงียบๆไปเหมือนกันนะครับเกมลุกกับสุภชัยอ่าครับจังหวะนี้ตัดเข้ามา ให้ปีเตอร์ซูครับ ปีเตอร์ซูให้มูลิสแล้วได้หลุดซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ไม่ล้ำหรือเปล่าต้องลุ้นครับล้ำไม่ล้ำดีใจไปก่อนแล้วครับสองต่อศูนย์แต่ว่าเกมรับอยุธยานี่โดนแทงแล้วหายทั้งเกมเลยครับ เนี่ยมุมนี้น่าจะเห็นชัดครับเดี๋ยวดูล้ำไม่ล้ำโอ้โหตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเหลือๆเลยโอ้โหเหลือเยอะเลยครับ
โอ้โห สองเก้าได้ครับโอ้แต่ดูการจับบอลแรกของทางมูลิชครับยอดเยี่ยมเลยครับ แตะด้วยซ้ายมาแล้วเนี่ยนะครับหวดด้วยขวาเข้าไปครับ
ดูหน่วยก้านเนี่ยนึกถึงอดีตกองหน้าเช็คอยู่คนหนึ่งแยนโคเลอร์เหมือนกันนะคุณจุนนะ
<laughs> ใช่ครับ
ได้เหมือนกันนะดูหน่วยก้านนี่
ก็ระดับสองร้อยเซนติเมตรเหมือนกันใกล้ๆกัน
เออ โอ้ส่วนที่พี่แฟนๆถามมาว่าทำไมมี ดูเก้าครับให้เคอร์ติสกู๊ด ต่อมาที่สัสลัก สัสลักแทงลูกนี้อ่าครับบอลที่โรเบอร์ซู บิโซลี่เบิร์นคืนอ่าละครับใช้ตัวบังแล้วจิ้มตรงนี้ สามศูนย์ เรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะของ โรเบอร์ซูนะครับคนจ่ายเนี่ยเป็น นิเนมันยานิโคลิสครับ แล้วเจ้าตัวเจ็บด้วยครับนิโคลิสครับเพราะว่าโดนบวกครับ
โอ้โห นี่ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ใจกว้างนะครับแต่ว่าคราวนี้ไหลไปแล้วก็เป็นทางโรเบิร์ตซูที่ซัดเข้าไปนะครับจังหวะให้ของเนมันยานิโคลิช โอ้ดูการเขาทำบิโซลี่ยกมาให้นะครับแล้วก็ทางนิโคลิชครับ ฝากต่อไปให้กับทางฝั่งของโรเบิร์ตซูครับ เอาไม่อยู่ครับแล้วจังหวะที่เจ็บเนี่ยโดนทางกฤษพรมเข้ามาปะทะนะครับทางเนมันยานิโคลิช
คือดูตำแหน่งของนิโคลิชเนี่ยเขาน่าจะโดนจับไปยืนเป็นแนวรุกนะครับส่วนวิ่งขวาเนี่ยเป็นอาทิตย์เบิร์กนะครับ ที่เล่นนะครับเท่ากับว่าตอนนี้สามประสานแนวรุกเนี่ยเป็นบิโซลี่
แต่ว่าต้องมีเช็คก่อนนะครับจังหวะนี้อย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องแต่ว่าก็เป็นการ test ในส่วนของระบบ วี อาร์ ด้วยนะครับรวมไปถึงกราฟิกต่างๆนะครับก็เป็นทีมไทยลีกนะครับแล้วก็เป็นประตูครับ สามศูนย์ ของทางฝั่งบุรีรัมย์ครับที่ออกนำอยุธยา กับพลาดโอกาสในการที่จะลุ้นประตูไปอีกนะครับทางอยุธยายูไนเต็ด
แล้วผู้ตัดสินครับคุณพีรสันกระต่ายทองครับก็เป่าจบการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับ
ฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับเกมอุ่นเครื่องครับ
อยุธยายูไนเต็ดครับเปิดบ้านพ่ายให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสามครับในการ
วันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับบุกมาเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์ครับ
แข่งขันฟุตบอล